รูปคนตายวางตรงไหนในบ้านเสริมโชคลาภเป็นสิริมงคลรู้แล้วรีบย้ายซะทุกบ้านทุกครอบครัวล้วนมีบรรพบุรุษที่ตายจากไปคอยอยู่ปกปักรักษาลูกหลานโดยมีรูปภาพของบรรพบุรุษเป็นที่ระลึกไว้กราบไหว้บูชาถือเป็นเรื่องที่ดีแต่อย่างไรก็ตามไม่ควรนำรูปภาพของคนตายที่ไม่ใช่พ่อแม่ญาติพี่น้องของเรามาเก็บไว้ในบ้านของเราเป็นอันขาดห้ามเด็ดขาดเพราะวิญญาณสามารถเข้ามาสิงในรูปภาพได้เช่นเดียวกันกับศาลพระภูมิที่มักจะมีรูปปั้นอยู่ข้างในศาลพระภูมิเพื่อให้เจ้าที่เข้ามาสิงอยู่ในรูปปั้นนั้นๆและที่สำคัญไม่ควรวางรูปภาพของคนตายถึงแม้ว่าเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติของเราก็ตามเก็บไว้ในห้องนอนห้ามเด็ดขาดไม่ควรอย่างยิ่งเพราะการวางรูปของคนตายไว้ในห้องนอนจะทำให้ชีวิตของเราอับโชคโชคลาภจะไม่เข้ามาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่ได้ผลโดยการวางรูปภาพคนตายในห้องนอนอาจจะส่งผลทำให้เจ้าของห้องเจ็บป่วยได้ง่ายนั่นเองควรวางรูปคนตายไว้ที่ห้องอื่นไม่ใช่ห้องนอนเพราะพลังกายทิพย์ของวิญญาณกับของคนต่างกันอาจส่งผลไม่ดีทำให้เจ้าของห้องเจ็บป่วยได้ง่ายหลักการวางรูปคนตายที่ถูกต้องก็คือควรวางไว้ที่ห้องครัวโดยหันหน้าแนวขวางของห้องห้ามหันหน้ารูปภาพไปทางประตูเข้าห้องครัวมีเหตุผลที่ให้รูปภาพของคนตายอยู่ในห้องครัวเนื่องจากมีความเชื่อกันว่าต้องการให้บรรพบุรุษของเราช่วยดูแลเรื่องการดำรงชีวิตปากท้องของลูกหลานภายในบ้านโบราณเชื่อกันว่าคนที่ล่วงลับไปแล้วก็จะคุ้มครองคนในบ้านให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงโดยมีหลักการวางรูปภาพของคนตายวางไว้ในบ้านอย่างเหมาะสมมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทิศที่เหมาะสมควรหันหน้ารูปภาพออกไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้ถือว่าเป็นทิศมงคลหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือถือว่าเป็นทิศของอำนาจและบารมีและไม่ควรหันหน้ารูปภาพไปทางห้องน้ำเป็นอันขาดถือว่าเป็นทิศที่ไม่ดี สอง ห้ามวางรูปภาพบรรพบุรุษไว้รวมกับหิ้งพระเนื่องจากรูปภาพบรรพบุรุษเสียชีวิตแล้วควรมีหิ้งหรือโต๊ะจัดวางแยกมาต่างหากโดยห้ามวางไว้บนหิ้งเดียวกันและห้ามวางรูปคนตายสูงกว่าหิ้งพระเป็นอันขาดเพราะพระพุทธรูปถือว่าเป็นสิ่งที่ควรอยู่สูงที่สุด สาม ห้ามวางรูปคนตายไว้ใต้คานของบ้านโดยการวางแบ่งเป็นสองแบบคือวางบนหิ้งกับแขวนผนังซึ่งวางได้ทั้งสองแบบแต่ห้ามรูปภาพอยู่ใต้คานเพราะมีความเชื่อกันว่าคานใต้คานเปรียบเสมือนเป็นสิ่งกดทับนั่นเอง สี่ ตำแหน่งวางรูปภาพควรเป็นบริเวณที่สงบไม่วุ่นวายตามความเชื่อควรวางไว้บริเวณห้องรับประทานอาหารเพื่อที่จะได้เห็นรอยยิ้มและความสุขของลูกหลานในขณะรับประทานอาหารกันอยู่นั่นเอง ห้า บริเวณที่จัดวางรูปภาพไม่ควรมีสิ่งสกปรกเนื่องจากควรดูแลทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอไม่ควรอยู่ใกล้ถังขยะไม่ควรอยู่ใกล้ข้าวของรกเลอะเทอะเพราะมีความเชื่อกันว่าควรวางไว้ในพื้นที่ที่ดีและสะอาด ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ